ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับนิกกี้ Newjewelry นะคะ ก็วันนี้นะคะนิกก็จะมา reaction ซีรีส์วายเรื่อง แค่เพื่อนครับเพื่อนนะคะ ก็เป็นซีรีส์ที่น่าสนใจมากๆเลยเนาะ ก็ ก่อนหน้านี้เขามีเป็น teaser มาแล้วแหละ คือรอรอรอแล้วรออีกก็ ถึงเวลาที่ ซีรีส์เรื่องนี้จะได้ออกโรงสักทีเนาะ ก็ นักแสดงหลักของเรานะคะ ไม่ใช่นักแสดงหลักของเรา ก็นักแสดงหลักของเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็น โอมนะคะ แล้วก็นนท์นะคะ ก็ เป็น นักแสดงที่เราชื่นชอบพอสมควรเดี๋ยวจะบอกว่า อย่างโอมนี่ คือเราก็ชอบแหละ เดี๋ยวนี้นางแบบว่าแซ่บเนาะก็เลยแบบชอบเป็นพิเศษ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า teaser อันนี้จะเป็นยังไงเนาะไปดูกันเลยค่ะ
เนี่ยคือตำนานความรักบนความขัดแย้งของทั้งสองครอบครัวเว้ย
ก็ดูยังไงมันก็ไม่ล้ำล้ำมาครึ่งแล้วขีดเส้นไปเลยไหมถ้าเกิดปัญหามันเยอะนักอะ
ถ้าพวกเราเจ็บมันต้องเจ็บ นักเลงทั้งพ่อทั้งลูกสันดานเดียวกันทั้งบ้าน
เรื่องราวของหนุ่มสองคนที่เกิดมาในบ้านใกล้เรือนเคียงแต่ไม่ถูกกัน
เฮ้ย
เนี่ยดูสิ
เกินเส้นอ่ะมึงตั้งใจใช่ป่ะ
เดี๋ยวเรื่องแค่ถังขยะเนี่ยนะอยู่
ช่วยหลีกไปได้ไหมยังไงกูก็ถอยเรื่องนี้ไม่ได้หรอก
เขาทั้งคู่ต้องพยายามหักห้ามใจไม่ให้รักอีกฝ่าย แต่โชคชะตาก็มักพัดพามาให้ทั้งคู่วนเวียนมาเจอกัน
โอ้ย กูว่าเราต้องเคลียร์กันหน่อยละกูก็ว่างั้นแหละ
จากกันมาตั้ง3 ปี ยังกลับมาเจอกันอีกเนื้อคู่ชัดๆเลย
เรียกเจ้ากรรมนายเวรเถอะอยู่ใกล้มึงทีไรแม่งไม่เคยจบสวยเลยสัตว์
แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็หักห้ามใจตัวเองไม่ไหวเลยทำได้แค่ปิดบังความสัมพันธ์เอาไว้ไม่ให้คนอื่นรู้
ที่กูมาเนี่ย เพราะกูไม่อยากชนกับมึงเว้ย ไม่เข้าใจเลยเหรอ
จากคนที่ไม่ควรเป็นเพื่อนกันสู่คนที่รู้สึกกันเกินกว่าคำว่าเพื่อน
เชดขวัญเรียมวายเวอร์ชั่นกูว่าปังแน่นอนจัดแฟนมีตต่อได้เลยนุ้ย ตบมือดิเฮ้ย
เอาสิ
พวกแม่งเริ่มก่อนพวกกูก็เลยแบบกระชับความสัมพันธ์มันนิดๆหน่อยๆอะมึงก็แค่นั้นเอง
เออ แล้วอันนี้ first ไหม
ถ้าพวกเพื่อนแม่งรู้เรื่องเนี้ยมันจะยอมเลิกปะวะ
ใช่ปะวะ ไม่ใช่สิ
มึงทำเองเลย
<laughs> เออ
ดูมึงมีความสุขเนาะเราได้แข่งอะไรกับกูเนี่ยมึงก็เหมือนกันหรือเปล่าล่ะ กอดกูขนาดเนี้ยเอากูเป็นแฟนเลยปะล่ะ
คนอย่างมึงอะนะ จีบง่ายจะตาย อย่าดีแต่ปาก
เออ
ทำจริงให้ได้ก่อน ค่อยมาพูด งั้นมาแข่งกัน ใครรู้สึกก่อนแพ้ ดิว
ความรักจากนอกงาน
เอาจริงกูว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้บ้านเราสองบ้านดีกันเลยก็ได้นะเว้ย
คุยกับใครอะ
ครับ
ทำไมต้องยิ้มด้วย
เพื่อนนะแม่
อันแน่
ใช่ไหมจ๊ะ
โพลีแคทปะเนี่ย เออไม่ใช่
วันหนึ่งแม่งต้องโป๊ขึ้นมาแน่
ไหนบอกว่าต้องแกล้งไม่เป็นไม่รู้จักกันไง ยังไงยังไง
นี่มึงกำลังเล่นเกมอะไรกับกูอยู่อะกูอัดเป็นนะเว้ย
มึงจะหลบหลบซ่อนๆเพื่อ มาหายปานใช่ปะ
เอ้ย
เฮ้ยใจเย็นพอเฮ้ย
แล้วที่บ้านเนี่ยไม่ได้สอนเรื่องมารยาทหรือไง
พูดจากับเขาดีๆหน่อย
และสอนด้วยไหมว่าถ้าเกิดบ้านไหนเขาไม่ต้อนรับเนี่ยอย่ามาวุ่นวาย
เออ
ยังไงสุดท้ายแล้วอะ เราสองคนมันก็ต้องมีคนหนึ่งแพ้คนหนึ่งชนะ มึงก็รู้
ถ้าเรื่องแค่นี้กูทนไม่ได้อะ
อืม โอ้ยเนี่ยถอดเสื้อทำไมอ่ะ
จะคบกันต่อไปยังไงวะ มึงอยากเป็นเพื่อนกูอยู่ปะ แล้วมึงอะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับแค่เพื่อนกับเพื่อนเนาะก็จะเริ่ม on air วันที่ 29 ตุลาคมนี้เนาะ ก็ทางช่องทางGMM 25 นะคะก็เวลา 2 ทุ่มครึ่งแล้วก็จะ ดูย้อนหลังได้เวลา 4 ทุ่ม ครึ่ง นะคะ ทางช่อง VTV นะคะทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามกันนะ ก็อยากจะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเนาะว่าแนก็ติดตามมาตั้งแต่ teaser ตัวแรกอะ teaser ก่อนหน้านี้ที่เขาเหมือนแบบว่าเพิ่งจะ เขาเพิ่งจะเหมือนแบบเพิ่งจะลงไปเมื่อไหร่กี่ปีแล้วก็ไม่รู้เนาะ ไอเราก็รอแล้วรออีกรอแล้วรออีกก็เนี่ยในที่สุดก็ได้ดูสักทีนะคะ ก็ซีรีส์เรื่องนี้ดูจาก teaser แล้วก็เป็นซีรีส์ที่มีความขัดแย้งระหว่างครอบครัวสองครอบครัวเนาะ แล้วก็ มันก็ขัดแย้งสำหรับสองครอบครัวนี้แหละ แต่พอดูไปคือมันก็เกิดแล้วก็มันแบบว่าความได้เจอกันบ่อยๆมันก็เกิดเป็นความรักกันเนาะ ก็อยากจะรอดูว่าในซีรีส์จะเป็นยังไงเราก็จะรอติดตามเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้แน็กด้วยเนาะ ก็คลิปนี้ก็มา react เท่านี้แล้วกันเนาะมาแบบ แชร์ว่ามีซีรีส์ใหม่มา react teaser นิดนึงเนาะเดี๋ยวจะห่างหายกันไปนานเนาะ ก็คลิปนี้เท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งเป็นกำลังใจให้แน็กแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแน็กนะคะหรือพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะว่าคิดเห็นไงกับซีรีส์เรื่องนี้กันบ้างเนาะว่ารอเหมือนกันหรือเปล่า เนาะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย